รีวิวนะครับ มุ้งบานเปิดปิดนะครับ กรอบสีขาวผ้ามุ้งเพชรเมดนะครับผ้ามุ้งเพชรเมดสีดำนะครับตาข่ายผ้ามุ้งเพชรเมดนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ ว่ายังไงเนี่ยดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ผ้ามุ้งครับผ้ามุ้งสีดำเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ชัดๆนี่ตาข่ายเพชรเมดเดี๋ยวดูดูดูชัดๆโอเคครับผ้ามุ้งสีดำก็จะเป็นใสๆหน่อยนะครับโป่งๆรีวิวในการเช็คเลยว่าข่วนกันข่วนได้ระดับระดับไหนครับนี่ครับนี่ครับ แรงๆเลยครับแรงๆได้เลย คือการข่วนน้องหมาน้องแมวข่วนไม่ขาดนะครับตะกุยหนักๆได้เลย นะครับในส่วนมี option คือในการเปิดบางบ้านนะครับที่บอกว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะออกไปอุจจาระปัสสาวะเองนะครับ ออกไปอึข้างนอก นี่ครับมีบานสวิงนะครับระบบแม่เหล็กนะครับสวิงนี้ก็จะหยุดหยุดให้เลยนะครับมีแม่เหล็กหยุดให้เลยไม่ได้ว่าค้างเลยครับลองเปิดแรงๆแรงยกสูงๆเลยนะครับ ดันออกไปแบบดันกันไปสูงๆแบบข้างๆอ่ามาปุ๊บตัวใหญ่หน่อยครับหลังชนหลังแล้วก็ปุ๊บแม่เหล็กมันจะประคองซ้ายขวานะครับมีเหล็กล่าง ไม่มียุงเข้าเหมือนเดิมครับ แล้วคราวนี้จะระบบล็อกครับ แบบบางครั้งไม่อยากให้เขาออกแล้ววันนี้ไม่อยากอ่าเหมือนเหมือนไม่อยากให้ได้ผ่านมันน้องหมาน้องแมวจะไม่เดินผ่านตรงนี้ละกลัวตัวอื่นจะมาผ่าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ล็อกได้นะครับ นี่ครับทนทานเลยเป็นเป็นเป็นทางเข้าออกของน้องหมาน้องแมวประมาณห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ โดยประมาณนะครับความกว้างความสูงในตัวในตัวของตัวบานตัวนี้ก็คือกว้างประมาณเก้าสิบเซนเมตรหนึ่งสูงสองเมตรนะครับ ในตัวนี้นะครับก็รับติดตั้งทั่วกรุงเทพและปริมณฑล สอบถามราคาได้ครับขายเป็นตารางเมตรนะครับมุ้งบานเปิดปิดตาราง ก็ขายเป็นตารางเมตรทำเยอะก็ลดให้เยอะเลยนะครับนี่เป็น มุ้งบานเปิดปิดกรอบสีขาวผ้ามุ้งเพชรเมดสีดำครับรีวิวครับผม สนใจติดต่อได้ที่ช่างเชษฐ์นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า ห้า หนึ่ง สอง สองนะครับหรือจะไปตามดูที่ในเพจนะครับ เพจก็ Modern Frame นะครับมุ้งจีบมุ้งลวดนะครับผมช่างเชษฐ์ครับ ขอบคุณครับ